ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่ทองแป้นดีได้ณฌาปนสถานวัดท่าแคตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันพุธที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบาลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพจน์จุลสวัสดิ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมีอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีพันตำรวจเอกพงศ์สุริยะสุวรรณพันธ์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรลพบุรีพันตำรวจเอกการตพลวรรณาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าหินอาจารย์ดอกเตอร์ปุญญานุชเฉวียงหงส์ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีดอกเตอร์เฉลิมชัยหานก้าอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีพันตำรวจโทณัฐพลศรีวิเชียรรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามภูธรพระพุทธบาทพันตำรวจโทบันเทิงกลมแก้วรองผู้กำกับการ จราจร ภูธรเมืองลพบุรี พันตำรวจเอกดิเรกแจ่มสุธีผู้กำกับการงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองลพบุรีพันตำรวจโทชัยพลจิระรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกตูมพันตำรวจโทพิเชษฐ์ม่วงทองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าหินพันตำรวจตรีสุพัฒน์ทองสุขดีสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกตูมกำนันวีรพลปั้นสะอาดกำนันตำบลบางขันหมากนางสาวสุภารัตน์สินสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นางสาววันเพ็ญเตะขันหมากผู้อำนวยการกองกลางมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีคุณยุภาไขสกุลโกดังทุเรียนสามสิบเก้าสิงห์บุรีคุณสุเทพโชคมีสุขบริษัทโชคมีสุขให้เกียรติเป็นประธานร่วมในพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่ทองแป้นดีได้ณฌาปนสถานวัดท่าแคตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีคุณแม่ทองแป้นดีได้ผู้วายชนเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เป็นโรคชรารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเวลา หกโมงเช้าในวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่ทองแป้นดีได้สมรสกับผู้ใหญ่ประเสริฐดีได้มีบุตรธิดาร่วมกันสี่คน หนึ่ง ผู้ใหญ่ธีรบูลดีได้เสียชีวิตแล้ว สอง นางอิสยาประภาภักดิ์ สาม นายมนตรีดีได้ สี่ นางจารุณีแก้วเกิด คุณแม่ทองแป้นดีได้เป็นบุตรของนายแก่นนางทองเหลืองสิงหะ คุณแม่ทองแป้นดีได้มีพี่น้องทั้งหมดสิบคน คุณแม่ทองแป้นเป็นคนที่สาม คนที่หนึ่งนางแทนคงเจริญเสียชีวิตแล้ว คนที่สองนายแหวนสิงหะ และสามนางทองแป้นดีได้ผู้วายชน สี่ นายทองแปนสิงหะ ห้า นายแทนสิงหะเสียชีวิตแล้ว หก นายพูดสิงหะ เจ็ด สมบทสิงหะเสียชีวิตแล้ว แปด นายสมบัติสิงหะ เก้า นางบัญญัติสิงหะ และสิบ นางจำรัดสิงหะเสียชีวิตแล้วนะครับ ในนามผู้อำนวยการสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวดีได้ที่ได้สูญเสียคุณแม่ทองแป้นดีได้ไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน